สวัสดีครับเก่งหน่อยชาแนลครับพี่น้อง วันนี้ช่างน้อยเพิ่นมามาเด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นสิมาหยังเนาะครับเนาะจังไปเบิ่งว่า เพิ่นสิมาหยังปลาอย่างมาหาช่างเก่งกับแม่ว่าหั่นครับ ไปครับไปเบิ่ง ครับวันนี้มาฮอดแล้วครับปลาอย่างมาหาช่างหน่อยช่างหน่อยมันฮอมาครับ มาครับมาเบิ่งว่าเขาเจ้าเพิ่นมาหยัง มาหาเห็ดหรือมาหาหยังบัดนี้ ได้แล้วบ่ช่างน้อย
ดูพี่น้องนะโอ้ยแบบลายพี่น้องนะ
อือ
อ่า พี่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 
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อ่าเฮ้ยเอาแบบพี่น้องนะ
อู้ละละกินหลายคักละ
อะไรอะไรมึงจะพี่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 อะไร แม่นเบิดเลยพี่นะ
นี่เขาย่างเบิ่งไก่
พี่น้อง
ทิ้งทิ้งเหยียบไปตัว
นี่ตัวดอกงาม
นะ
แม่นเบิดออกแม่นเบิด
อะไรเหยียบเรื่องอะไรดู
นะพี่แม่นเบิดเลยพี่
อืม
ทิ้งทิ้ง
เนี่ย
งามคักงามแน่ละ
แบบลาย
เนี่ยหัวละเนี่ย
อืม
โอ้ยหัวกระสุนเลย
ช่างน้อยเขาก็มาบ่บัดนี้
เขาก็บ่หอด
โอ้
กำลังโพพี่น้องกำลังโพพี่น้อง
ละ โอ้ละ โอ้ละ
นะเนี่ย
เออ
กำลังโพ
คือละพี่ละ
กำลังโพ
แสดงว่าเบิดที่สันแถวนี้
ไปเบิ้ลแล้วลอยหมดแรง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย
อืมอืม
หมูใหญ่เต๋อหมูนี่ อย่างใหญ่เลยนี่
เออ จัดการแล้วจิล่ะ หาหาเนี่ยมั้ย
อ่ะ อ่ะ
เก็บเก็บเก็บให้สร้างเก่งเก็บอันนี้ ให้เก่งหน่อยเก็บ
อู้ละ
มื้อเช้ามันบ่ออกเนาะ
แม่แล้วแล้วเนี่ยหัวละ
อืมอืม มาเช้ามาเช้าหันออกวันใด
ละ
นี่ถ่ายถ่ายเบิ่งยามไกลๆนะมาเบิ่งเลย เบิ่งไกลๆ เอาดิ ไป อืมละพี่น้องงามครับงามแน่ละ
เอา
นี่นะ
นะเอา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  เอาห่างง่ายๆ
หามาเนาะ
เอาตัวนี้ดิอ่ะ นะอ่ะ
เออเอาตัวนี้เลยนะ
ตัวไหน
นิดหน่อยดิ
มันมันบ่อันหาบ่ยากปานใด
อืม
ได้ปะ
อืม อืมแล้วงามงามครับงามแน่ละ
มันมีเสียบเนาะ
อืม
เอาตัวนี้ดิ
พี่น้องเอาตัวนี้
แล้วก็เบิดเก็บ เก็บไปไทย
โอ้คือเกิดงามเห็นนะขึ้นน้อยก็เป็นอันนั้นเนาะ
ต้นกับบาน
นี่พี่น้องนั่นละเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
มันบาน
เนี่ย
ค่ะ
อืม นี่ฮะ นะ
จังลงลูก
อืม
เก็บใจกันเอา พี่น้องนะ ผมเฮ็ดปวกพี่น้องอุ้ยเหรอแบบลายเลย
เป็นไรล่ะ
เจ้า
งามผักละ
ไม่เฮ็ดปวก
เขาเจ้าเข้ามา
อืม
มีได้ปลาอย่างปลาอย่างแม่ครับผม แล้วก็เก่งหน่อยครับผมเก่งหน่อยชาแนลพี่น้อง เก่งหน่อย
งามครับ
แบบลายเลย
อืม
เนาะ
เงินโซ่แห้งสีอันนี้นี่แต่ว่า
เจ้าอยู่ว่าหยาดเฮาบ่
นะอย่างถ่ายคลิปอยู่
เจ็บ
นี่นะ
เจ็บที่มืออยู่บ่
อืม
โอ้ใส่ช่องนะ ดู มีปลายาง ปลายางเมีย เอาไปเก็บ แบบลายเลย อ้อมอ้อมอยู่ไก่พ่น
เดินซ่อนครับพี่น้องโอ้ยล่ะเดินซ่อนครับคุณละ นี่ก็เบิ่งไกลๆแล้วนี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดตัว
โอ้เสียสั้นเฮ็ดหัวไป
ใช่ใช่ อืม นะ
เมียไปเก็บ
อื้อ ดอกใหญ่ใหญ่
นี่จะดอกงามๆพี่น้อง
มันเราก็พ้นเนาะ
ดอกเนี่ยอืมมันต้องกระผล
อย่าไปแกงเยอะกันพี่น้องมัน
คุณละ
หักหักอยู่เลิกปะ อู้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ไหม
งามของละ ไม่เกี่ยวจังได
เหยียบเลย
ส่วน
เออส่วน
เฮ็ดปวกแล้วมันจะเอาตัวไหนก่อนนะ
เพิ่นมาบ่เห็นมาซอยเนาะมันฮ้อนขึ้น
มาแล้วแม่มาเราไปเห็น
ต้นผลเฮ้ยไปแล้วท่านเบิดได้นี่สามดอก
บ่
ดอกงามเลยนะ
นะ
โอ้ดีดีแม่นแม่นแม่น
ฮะ เอาไปแล้วนะ
อ่ะข้างหน้า ข้างหน้ากำลังเอาพี่น้อง เก็บเก็บรวบกัน
อืม
มูใหญ่ครับพี่น้องมูใหญ่ใหญ่ นะดอกนึง
ครับ
ก็เป็นหัวกระสุนพี่น้อง
ปีหนึ่งมีมีเที่ยหนึ่งพี่น้อง
หัวกระสุน
โอ้งามครับละ
เนี่ยมันเนาะมีเสียมเนาะ แต่ว่ามันมาแบบนี้แม่พี่น้องนี่ มาแบบฉุกเฉิน <laughs> กำลังตัดหญ้าอยู่เห็นบัดนี้
งามครับนะ
ไอ้ผมกำลังตัดหญ้าครับเราตัดหญ้า ตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้ามาพอพอดี
เอาน้อยๆเอาหรือบ่หรือเอาไว้ใหญ่จังหน่อย
เอาเลยเอาเลย
เอาเนาะ
แม่น แกงรถ
กดกดกดดีเนาะ
โอ้พี่น้องงามครับบ่ไปเฮ็ดคลิปเรียวๆยาวๆเลยครับอันนี้ เฮ็ดคลิปเรียวๆยาวๆเลย เออเฮ็ดป่วยเฮ็ดปวกจิกเหรอ แต่ว่าไข่เฮ็ดปวกไงเนาะ นั่น
พี่กายเกิดได้หมด
ขี่เกานขี่เกา
ปวดกิ๊ก
งามครับเนาะ
ตอนส่วนนะ
อืม
มื้อเช้าก็ได้มื้อเช้าดิ
อืมเซาได้ฟังพุ่น
สอนเลยบ้านเนาะ
อืมมันหวาน
มื้อเช้าก็งามอยู่มื้อเช้าเบิ่งอยู่ โอ้โหเหรอ งามเลย
ต้นซ้อนแล้วล่ะ
อืมเออเออได้ดอกนึง เออ ข้างหน้าข้างหน้า
คลอดคลอดดีแท้นี่ ยามมันนี่
แกง
เออเออครับ เออพี่พี่ เออ ดอกงามงาม
มื้ออื่นเช้าบานบ่
พุ่นล่ะอื่นเช้าหวานแห้งเลย
รถ
เก็บเฮ็ดปวกไข่เก็บ
อย่ามาพี่เด้อขี่อยู่
<laughs> อ๋อ
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ขี่อยู่
ไข่เก็บ
ขี่อยู่ขี่อยู่
แม่ให้เบิ่งแน่ดอกเห็นเป็นแนวไหน
มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
งามๆครับนี่
ครับผม
อันอยู่ป่ายางแม่บ่ออกวะ
เราบ่น้ำมันนี่เบิ่งเราบ่
เบิ่งแล้ว
ในป่ายางแม่ออกอยู่บ่
ฮะนั่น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 
โอ้
พี่ไก่ออกว่าสัน
บ่
ไปแบบ
นั่น
โอ้
สะพอหมูข่อยห่อน
ครับผม
เอ้ยเก็บ
ป่า อันนี้บ่
งามครับ
เอาเก็บเอาใส่ละบานแนวงัดนั่น
คนทานมากพี่น้องละ
ตอนสวนมัน
คนซ่อนพี่น้อง
เอ้
คนซ่อนซ่อนเฮ็ด
ย เอาซ่านเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องกูนะ
ครับผม
ถ่ายถ่ายคลิปได้ยังนี่
ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซีเบิ่งได้นี่
เออเอาถ่ายถ่ายถ่าย
เอฟ ซี เบิ่งอันเอสบวก
เออ
นี่จะออกหน่อยพูด
ว้ายเดี๋ยวมันสิมีอีกมันแค่กระแตก
แล้วก็แตะมา
เออ
งามครับ
อุ้ยมึงเนี่ยน่ะ
อืม
โอ้ยมวนมวนมวนบ่ได้เก็บน้ำกับมวนน้ำดอก
ซ่อน
เอ้ยเบิ่งคัก
พุ่นละ
อัน
อืม
อันอันนี้
ปล่อยเก็บบ่
กิโล
นี่เราบ่น้ำมันนี่บ่เบิ่งเราบ่
ไปหาสมัย
พี่น้องนะกำลังโผล่มันที่คือดีได้หมดแล้วนี่ที่คือดีเนี่ย
อืม
ต้องมาใช้โผล่กับนี่
ละ
เหยียบกันพี่น้องมันนั่นเหยียบกัน
ละ งามงาม
อืม
บ้านร้อนของอันยีบนั่งอันนั้นน่ะพี่ไก่นี่
บ่
เอาว่าสั่น
โอ้
อืม
ของไอ้มันหวนไปตึกป่าน่ะ
เก็บนั่นบ่ เก็บไปปกติไว้แล้วพาไป
ตกป่าน่ะ
เก็บเก็บเก็บไปเลยนะ นะ อ่า มูไงครับถือว่ามูไงเสือ เลือกบ่
มาเศร้าบ่บ่บ่ขึ้นขึ้นเน่นเนาะ
ท่านพูดนะ
อืม
นั่น ไม่ดอกละ
อืมงามพอละ
อ่า
ค่อยๆค่อยเอา
งาม เออลงเลยเว้ย
น่ะ เห็ดปวก
โอ้ยงามไปหรอก อ๋อก็ปวก
มีแต่
แม่นเบิดแถวนี้เนาะ
มีแต่ดอกงาม
ถ้าเราย่างมาก็บ่เห็นนี่
ปวกจิกเหรอคือมันขาสั่นเนาะ
ๆเนาะ
เพราะว่า
แม่นบ่
ใบสีคือจั่งใบไม้
ถ้าเราเฮ็ดปวกเขาจะใส่เฮ็ดปวกไงเลย
อืม
ตาละ ตาตา
มันก็เป็นดอกบานเห็นได้เต็มตาเลยเนาะ
อืม
น้องน้องได้ตาพี่เหรอ
เออ ฮะ
ไม่ใช่เหรอตาเบิ่งเบิ่งนะ ขนาดท่านท่านเด็กเครื่องนะครับดิ
ค่อยๆเก็บเอาค่อยเก็บเอา
อืมนี่น้องมัน
งามครับ
อยู่มั้งเดี๋ยวเก็บ
พุ่นละใส่ไกลๆนั่น งามครับ
ดอกน้อยก็มี
กำลังกำลังโผล่มาเนาะ
ผมแห้งบ่ได้อู้แล้วพุ่นละ
กำลังสิพ่น
หน่อยๆเหยียบได้หน่อยแล้วอยู่ตีนนั่นเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เราตีนแม่นบ่
เดี๋ยวไปแม่
แม่นบ่
เหยียบทั้งซ้
ไปเลย
เดี๋ยวเลย
โอ้
ป้อมเต็มเลย
บ่เห็น
โอเคอันนั้น
โอ้สมพอมันล่มๆเนาะมันเป็นร่มๆ
อืม พุ่นละ
ไม่ได้หอมป่ะ เนี่ยนี่ตู้ดอกละงามครับ
มาบ่ฮอดซะ
กำลังเก็บอยู่พี่น้องแล้วมื้อเช้าเอาไปเอาดอกบานไปมื้อเช้า
อืมแม่น
เจ้าดอกบานไปหมู่นึงครับมื้อเช้า
เจ้าแม่มาฮอดอยู่แต่ว่าเอาบ่บ่เห็นบ่พ้น
บ่พ้นเอาหน่อยๆปาน
ท่านผลดิ
แล้วมัน
เนาะ
มันที่ขึ้นอีกเยอะมาแรง
มันหกคือแล้วมาตัดหญ้าเอาเลยเห็น
มันที่ขึ้นอีกเยอะมาแรงเลย
ขึ้นอีกแล้ว
งามพุ่นละ
อยู่นำโพนบ่มี
เหรอ ไม่ได้ฝ้าวเลยครับผมเพราะว่าในปลายอย่างของ แม่งอื่นนี่ฝ้าวเร่งออกขนาดแล้ว เนี่ยเขาเจาะแยงนะ
พุ่นล่ะ อืมน่ะ พุ่นล่ะเออแห่งเปื่อนแห่งพ่อ
มันไม่พี่น้อง
นะ
อืม
จักหน่อยขึ้นอีกหลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มจิ้ม
มันเศร้าทั้งคนเด้ยำ
อืม
มันลม พ่นลมลมโหเบาปวกอ่ะโอ้ถ้าปวกจริงล่ะ มันขาบเลยนะ ขาบเลย
เออ
นะนะนะ
งามงาม
อืม พี่ละแม่นบ่เดะนี่
เอ๊ะกินได้
เด้ ส่ำหนึ่งบ่เห็นมันเนาะ
อืมบ่เห็น
มันสีคือใบไม้
งามครับ อืมเดี๋ยวนะสิ แบบงาม งามผักงามเนี่ย
ไม่ได้
อืม อืม
เห็ดเบิ่งเรื่อยๆยาวๆเลยพี่น้องเด้อ เห็ดปวก ฝนตกดีเท่านี้ก็เรียกออกดี ฝนตกดี
โอ้เกิดจั่งซี้ติเฮ็ดนี่
พี่นะ
เกิดเป็นหมู่เขาละ
มีปลาอย่างมีปลาอย่าง
บ่รู้มา ทางนั้นมันเขียน
เป็นส่วนครับ
ไอ้จิ้มเนี่ยนะอืมแล้วพี่น้องก็ลองโผล่มาละ นะแม่นไปเล่นเออเออละ บ่เห็นมันแค่ก็เหยียบมุนดุยปุยอยู่ กาเลิกบ่อ่ะ พี่น้องก็สิ
งามงาม
จุ่มนี่มาจุ่มเนี่ยนะจุ่มนี่จุ่มนี่ โอ้งามเลย นะโอ้ละละละ ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
อืม
หนาว งาม
เป็นส่วนเนาะ
มันเกี่ยวอยู่ไหมมันอะไร หมุนไปปุยพี่น้องนี่
บ่ได้จักดอกเลยนี่ได้แต่
มันได้ดอกได้นี่หมุนไปปุยแล้วนี่
ได้แต่ ได้แต่ขาได้แต่ดอกมันเนี่ย
อ่ะ งามบ่ ลองสอนครับ เนี่ยมันได้ตาพี่น้องเลย ขนาดบานๆนะให้มันดอกขนาดจุ่มๆนะให้มันบานเต็มตาได้นี่ อ่านะมันลากขึ้นไปพ่น มันเป็นไก่พ่นก่อนนี่
มอง มีบ่ครับ
ไก่พ่นนั่น
อืมบ่แม่นจ้ะ
อยู่ไก่พ่น
ตัวมันล่ม
หลาย
งามครับนะ
มันจะเก็บมาอีกอยู่แรงครับเบิ่ง
เป็นเนี้ย
ตุ่มมันทันโผล่แล้ว
อืม เนี่ยเอาเอาอีกดิสิพาเอาเนาะ
ว้ายนะ เด็กเจ๊เอารถมันได้เห็นแล้ว มันได้เปิดแล้ว
นี่
นี่บอกเอารถได้เปิดแล้ว
นี่ เป็นเข็มบ่เอาดอก
ทานเกิดแดงเนาะ อืมนะ เป็นส่วนครับ
อืม
อืม
นะครับ
สิบ
ไม่ต้อง
สิบสอง พอละ เปิด
อ้วนดีเลยนะ
ครับ พี่น้องไอ้เก็บเรียบร้อยเนาะครับเนาะพี่ได้บักหลาย สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อเก่งหน่อย Channel ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวสิมีคลิปเด็ดๆมาให้เบิ่งอีก เอาคลิปซ้ำนี้ นี่นะครับเนาะสวัสดีครับ
บ่บ่บ่มาถ่ายหนา